Coming.
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าร้านกาแฟอยู่ข้างน้ำมันปตทนะคะเนี่ย ในปั๊มน้ำมันปตทแต่เจ้าของเขาทำร้านกาแฟด้วยไปในที่น่าสนใจมาก ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสู่ดินแดนร้านกาแฟ Coffee New Area อ๋ออ๋อนี่คือร้านกาแฟที่เป็นบ้านริมน้ำเลยนะคะเนี่ยอ่าจอดบริเวณนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะจอดค่ะ วันนี้เราก็มาร้านกาแฟอีกแล้ว มาเลยค่ะ ตามเรามาเลย ตอนนี้เรามาร้านกาแฟนะคะเนี่ย ใหญ่มากเลยใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวไปดูวิวนะคะ
Hello.
Look view เอ่อ we have to set uh, address where in Udonthani
Ring,
opposite
Ring Road, near next to the P T T gas station.
yeah yes ring road โอเค
And the name is one five four point seven.
yeah yeah เดี๋ยว นี่เลยร้าน นี่ค่ะร้าน Coffee อะไรปะ
Coffee Garden.
Coffee Garden โอ้โห มีแต่ใครชอบธรรมชาติมานี้เลยนะคะ นี่เลยนี่เลย ต้นไม้สวยๆ บรรยากาศดีแล้วก็ที่สำคัญ very important but have rice inside rice field inside this garden อือหือ ใครชอบบรรยากาศทุ่งนากว้างใหญ่ นี่เลยรวงข้าวออกแล้วรวงข้าว นี่เลยค่ะ นี่มีรวงข้าวแล้วไว้ทำเกี่ยวข้าว แล้วมีที่สำคัญ โอ้โห มี นี่เลย หุ่นไล่กาค่ะ หุ่นไล่กา สวัสดีค่ะ หุ่นไล่กา ขออนุญาตท่านเข้ามาชมร้านกาแฟสวยๆ นี้บริเวณรอบๆนะคะ อุ้ย ถ้าใครพาเด็กๆมาที่นี่นี่แบบได้บรรยากาศจริงๆ ใครพาเด็กมาที่นี่สวย อ่า มาแล้วแบบมาวิ่งเล่นได้สบายๆ บรรยากาศ คือไม่ต้องไปกฎเกณฑ์อะไรมาก นี่เลยมีวัวกระทิงด้วย วัวกระทิง แล้วก็สวัสดีจ้า สวัสดี คุณวัวกระทิง วันนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขร่ำรวยเงินทอง โอ้โห มีสระปลา นั่งบริเวณริม นี่เลยนั่ง นี่เลยรอบๆ กว้างจริงๆ กว้างมาก กว้างแล้วก็จะมีร้านนั่นเลย นั่นร่มขาวๆ นั่นคือร้านกาแฟ อ่า แล้วก็มีต้นไทร อือหือ รอบๆ มีที่จอดรถสบายๆ ใครที่แออัดเมืองกรุงมานั่งชมสวนหย่อมบริเวณนี้นะคะ เอ้า Hello you
Hello,
you
my new friend.
you are your friend โอเค หันมา หันมา look looking my camera this is your friend <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะมีทุ่งนาด้วย แล้วก็มีร้านขายกาแฟ เราขึ้นไปชมร้านขายกาแฟกันนะคะนี่ นี่เลยดอกไม้สวยไหม สวยไหม อืม ไป เรามีต้นไม้สวยๆรอบบริเวณนี้ นี่เลย ทางเข้าของเขาก็คือ ทางนอกเมืองริงโรด ทางปั๊มปตทนะคะ แล้วเลี้ยวเข้ามาข้างปั๊มปตทเลย ปตทเลยค่ะ แก๊ส นี่เลย
Opposite nine D.
ตรงกันข้ามกับโรงแรมนายดีนะคะ แต่ปั๊มปตทเลยเข้ามาเลยนะคะ ร้านเขาจะอยู่ในปั๊มปตทนี่ก็คือรวงข้าวเลย สวยๆอือหือรวงข้าวสวยๆนี่เลย อืมรวงข้าว อือหือนี่เลยร้านกาแฟเราจะขึ้นไปร้านกาแฟแล้ว กว้างมาก ไม่รู้เนื้อที่เท่าไหร่ นี่เดิน อือหือ กว้าง เอาเด็กมาเลยค่ะ เด็กมาเลย เอาเด็กๆ ลูกๆหลานๆมาชม อุ้ยอยากพา เอ่อ คุณแม่มาจังเลย แต่ตอนนี้แดดนะ แต่ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงฤดูหนาวเนี่ยมาเลย อากาศน่านั่ง อือหือ มีโอ้ยอยากได้บรรยากาศอย่างนี้มากเลย คือเป็นส่วนตัว อาณาจักรเขาจริง อือหือ ดูสิคะ อาณาจักรของมีปลูกข้าวด้วย อันนี้ก็คงจะเป็นบ้านพักผ่อนหย่อนใจ อือหือ บ้านเขาพักผ่อนหย่อนใจ บ้านเจ้าของบ้าน เจ้าของร้าน นี่เลยฟาร์ม คือสร้างไว้นี่ทั้ง คือยังไงก็ได้เกี่ยวแน่ข้าวอะ ได้เกี่ยว อือฮึต้นไทรพาเดินชมให้ทั่ว นี่ค่ะ นี่พาเดินชมให้ทั่วสวยมากเลย มองไป รอบๆทุ่งนานี้ก็รวงข้าว คือสุดลูกหูลูกตาเลยจริงๆ สุดลูกหูลูกตานี่โต๊ะ โต๊ะ นี่ have uh, this have rice ใช่ไหม and after rice put inside there this house
Mm-hmm.
นี่ แล้วพอเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็เอาข้าวมาไว้ในยุ้ง ข้าวมาไว้ในยุ้งเลยค่ะ ข้าวไว้ในยุ้ง นี่คือยุ้งข้าวของคนอีสาน คนไทยก็เหมือนกันนะคะเนี่ย ยุ้งใหญ่มาก นี่ก็สำหรับเก็บข้าว เก็บข้าวได้ ตลอดปี โอ้ย สวัสดีท่านหุ่นไลกา สวัสดีค่ะ นี่เลย นั่นร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนั่งกินอะไรอยู่ข้างบนนะคะ มีร้านกาแฟ มีน่าจะมีขนมด้วย เรายังไม่ได้เดินขึ้นไป อันนี้ยุ้งข้าวนะคะเนี่ย ยุ้งข้าว โอ้โห กว้างมาก อาณาจักรจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมาบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเชอรี่จะส่งที่ตั้งให้นะคะ อยู่ที่ไหนมาเลยฮะนั่งได้บรรยากาศแท้ๆ ติดลมโชยเกษาจริงๆนะ ลมโชยเกษามาก นั่งแบบสบายๆอ่าฮะแล้วก็
Banana.
คุณสามีบอกนั่น นั่นต้นกล้วยนะคะเนี่ย ต้นกล้วย
Many people say this is the bottom
อือฮึ
and this is the top.
เดี๋ยว later can can eat can eat later นี่เลย
Different.
โอ้โห very big เนาะ
Oh, look here, ma.
ปะคือใหญ่มาก โอ้ มาแบบไม่ไม่ คือทั้งหมดทุ่งนา โอ้ I don't know how many acre เออ เดี๋ยวถามน้องๆเขาว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ใหญ่มาก มันเป็นบ้านเป็นไม้
Think also a cow or buffalo.
เฮ้ยอะไรอะฮะนี่ ก็จะมีที่เก็บ
Oh, also
ที่เก็บเอ่ออุ้ย have lake also
can come with helicopter.
เออโอ้อันนี้เป็นที่จอดเฮลิคอปเตอร์ได้ คือใหญ่จริงฮันฮะฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
Very big.
yes แล้วก็เดินไปแบบไม่เบื่อ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูร้านกาแฟทีหลังค่ะเนี่ย ตอนนี้คือสร้างต่อไปเรื่อยๆ ยังไม่มีถนนเข้ามาอีก this this around this road can go around แล้วก็ไปตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ย มีปลาด้วย have fish many fish inside อ่าฮะ
Big fish also.
อ่าฮะ นี่ก็คือโอ้โหเขาทำอาณาจักรเออทั้งหมดทุ่งนานี้เขาซื้อไว้หมดเลย เจ้าของเขา
You see the big fish?
Yes and have มีสะดุ้งด้วย สะดุ้ง สะดุ้ง
They show the belly. I think
มีสะดุ้งด้วยนะ คะเนี่ย
twenty, thirty, forty centimeter fish.
อือฮึแล้วก็ยังมีทุ่งนา สะดุ้ง
Uh-oh.
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าวทดลอง
Hello.
try
I try fishing, but uh, I don't know if it is allowed.
เอ อ นี่ก็คือสะดุ้งนะคะของอีสานไทยแลนด์นะคะอ่าฮะนั่นก็คือ
Hey, hey,
เฮ้ย
buffalo, buffalo.
เราก็เห็น your friend again <laughs> ตอนนี้เราก็เห็นควายนะคะสองตัวอยู่บริเวณนั้น เขามีความสุขมากนะคะ เขามีความสุขเขาเลี้ยงควายไว้สำหรับไถนา แล้วก็เกี่ยวข้าวเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นชัด ซูมสิคะ ซูม นั่น <laughs> ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาเยี่ยมคุณแล้วนะคะ เรามาเยี่ยมคุณ ใจเย็นๆไว้ คุณมองมาที่กล้องนี้ แล้วคุณจะพบกับเพื่อนๆของคุณ วันนี้คุณนอนกินข้าวกินหญ้าอย่างเดียวไม่ทำอะไรนะคะ แล้วก็ก็จะมีอะไรวิวแบบ คือสวยสะอาดนะคะนี่ แล้วก็มีควายเลี้ยงควายด้วยโอ้ยนะนี่มีต้นไผ่ แล้วก็ยังมีหญ้าอีก มีบ้านสร้างไว้ทุกมุมอ่ะ คืออาณาจักรจริงเอ่ออาณาจักรเขามีที่พักแต่ละบ้าน โอ้โห ถ้าเพื่อนๆมาเยี่ยมนี่คง เจ้าของเขาคงจะแบบนั่งแบบ แบบสบายๆกินลมนะ นี่เลย ยังมีข้าวอีก โอ้โห นะ คุณชมวิวพร้อมยังคะฮะอันนี้ก็คือต้นฉำฉานะคะนี่ต้นฉำฉา ต้นฉำฉาเป็นต้นที่ให้ร่มเงาดีมาก และตรงนั้นก็คือมี
Hey, very big palm.
ที่ตกปลาแล้วก็เป็นวิวน้ำเป็น
Hey,
โอ้โห นี่สวยมากเลยต้นปาล์มใหญ่
very big.
อ่าฮะ ตอนนี้ก็
And
มีนี่เลย คือถ้าพูดถึงอาณาจักรแบบ ยังทำข้าวอยู่ยัง Did did owner still uh, have a rice field and and can yeah the project and can eat all year <laughs> all year can have fish
yeah, project. This is this one is more big than before.
Get
Before small, and now more and more coming.
yeah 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 now ตอนนี้ก็กำลังสร้าง
Extend.
new building เนาะ now have new building also still building again เนาะ
There many acre here.
and oh how to say this is this สวยนะ
Huh?
สวย เป็นตา We will go walk to uh coffee inside
Oh, maybe you have snack.
and we want to show Friend from every
Everywhere.
everywhere, any country อีสาน South Thailand, South and North and North Eastern and อะไรนะ everywhere ภาคใต้ภาคอีสานนะนะเออ ตอนนี้คุณกำลังเดินไป
Yeah, this is
กิน
this is Isan area,
อืมอีสาน area
and we want to show a, this is a, what they want to show is a little bit traditional Isan before.
อือฮึเห็นไหม Everything uh
But this is all private.
yeah yeah private.
This is all private area, and and a few years ago we came here for the last time. It was more small, and now the owner is making it more bigger,
อือฮึ
and also for the public, they can come and see.
We go see the rice real สิ real rice
Yeah, and I taste one. It's already, it's almost there. I think
yeah
next week it's already cut.
อืม นี่เลยค่ะ ข้าว We go walk คือ can exercise every morning อะ <laughs> here
Mm.
อ่าฮะ
You see the rubber?
yeah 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 this one.
No, this one here. You put also eh, this one.
นี่เลยค่ะค่ะละข้าวสวยๆ นี่เลย นี่คือ it natural for real life real life and uh, enjoy and happy to see same farm you know
And people, if you buy a kilo of rice, imagine one kilo of rice. This is only a few gram,
Yeah yeah yeah
maybe two gram. And if you order one kilo,
อือฮึ Oh, how many?
you have to cut so much, and there is so much job to get everything out.
Yes.
Eh?
อือฮึ
Before this one is on the table. It's so much job, it's unbelievable. And imagine the price you pay in the supermarket, especially in Europe. It's almost nothing. So the farmers don't get any, unfortunately.
Okay, and now we go to inside aircon,
Yeah.
but this time not very hot.
Oh, but look here,
Yeah,
they make nice one.
this time not very hot and everything can walk. If people from Bangkok, from uh, uh, maybe friend from no,
City side.
yeah, can come here and
Yeah. This one is also new.
enjoy life. We go inside to coffee shop and quiet, eh, quiet only.
This is all based on the old housing, but upgrade to modern style.
Mm, yeah yeah มีเก้าอี้มีทุกมุมให้นั่งอ่ะ Any chair private, you can sit down everywhere if you want and talking very loud, <laughs> no problem. <laughs> Yeah, we go to uh coffee coffee shop เลยนะคะนี่กำลังจะขึ้นไปร้านกับ ตอนนี้ไปต่อขึ้นมุมร้านกาแฟเนี่ย โอ้สวยจริง Go inside the shop เฮ้ย สามารถนั่ง เย่เย่เย่กินลมชมวิวยามค่ำร้านกาแฟมาแล้วนะคะร้านกาแฟตอนนี้เราขึ้นมาสู่ร้านกาแฟข้างบนวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นี่เลย อยากให้เพื่อนๆมากัน นี่นี่บริเวณรอบนอก โอเค ไหน โอเค
Come inside. Take a look.
สวัสดีค่ะเชนี่นะคะนี่ ตรงนี้เลย เราสั่งอเมริกาโน่นะคะเนี่ย No sugar อันนี้เค้กป้าเค้กนี่มีห้องแอร์นะคะในห้องแอร์ เดินร้อนแล้วก็นั่งห้องแอร์วันนี้ตรงนี้ ตอนนี้ดูภาพเกี่ยวกับผลไม้ค่ะ all the fruit
Yeah.
<laughs> all the fruit ก็คือมองวิวทิวทัศน์ได้เลยค่ะเนี่ย มองวิวทิวทัศน์ด้านนอก สวยงามมากเลยค่ะเนี่ยป้าสวยอะ
Oh yeah, yeah.
นี่เลยค่ะร้านร้อนร้อนตอนนี้เข้าในห้องแอร์ก่อน เดี๋ยวรอกาแฟกับชีสเค้ก ตอนนี้เราสั่ง Coffee
Garden.
Garden นี่นะคะเนี่ยอยู่ตรงปั๊มปตทนะคะปั๊มปตทนอกเมืองเนาะนี่ลองชิมดูสิ try try สิ
Mm.
try สิ
And
รสชาติรสชาติเออโอเคเค้กอันนี้ชีสเค้กนะ
mm,
ชีสเค้ก
blueberry cheesecake.
บลูเบอร์รี่ชีสเค้กอันนี้ชิมก่อน กาแฟเป็นไง
One time one week we take apple pie or cheesecake.
เนี่ยอันนี้เรา อันนี้อันนี้
Ooh, coffee.
เราจะพุดนี่ไหม
Mm-hmm.
เดี๋ยว โอเค บางคนอาจจะไม่ชอบอ่าบลูเบอร์รี่แต่นี่เราเขาแยกมานะคะบลูเบอร์รี่เขาแยกมาแต่เราชอบกินชีสเค้กอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นนิดนิดหน่อยเนาะ
Crumble.
เออก็คือเรายังไม่รู้ว่าเนื้อเค้กมันจะเป็นไงรสชาติดีป่ะเฮ้ยนุ่มอยู่นะถ้านุ่มอ่ะอืม
Mm?
ได้ได้มาสิอืม
Mm.
อืมอืม
Mm.
เฮ้ยอร่อยว่ะ
Mm.
อืมเราชอบกินขนมนะ
Oh, fresh.
เราชอบกินขนมนะ
Oh, yeah.
เอาพอแล้วนะอย่ากินเยอะนะ <laughs> อย่ากินเยอะ <laughs> เดี๋ยวอ้วนนะอันนี้เท่าไหร่ดู ดิ
Oh, very fresh.
อืมอร่อยอ่ะอืม
Yeah, look the spoon. Yeah, spoon, special design.
อือหือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเท่านั้น
Yeah, this one, one hundred baht.
กาแฟ you looking one hundredบาท you you see view
Oh yeah, sea view, very nice.
think first
Mm.
อือฮึแต่พูดตรงว่าตัวขององุ่นเกรฟเนี่ยได้ ได้
Oh, I like blueberries.
แล้วแล้วเนื้อเค้กเขานี่อ่อนนุ่มนะอ่อนนุ่มคือผ่านไม่แข็งเนาะ no ซองเนาะ this one real I think today finish make today อืมอือฮึ
Sour a little bit.
I like sour อืม
Mm.
อืมอืม
Very fresh.
อืมเรากินองุ่นเยอะอืมเรากินต่อชีสเค้กกินต่อแล้วก็คือคืออันดับ bottom นี้ซอสเนาะซอส not ซอง
Cookie.
คุกกี้อือฮึแล้วเนื้อของเขาเนี่ยคือจะนุ่มไม่แข็งลองมากินดูนะคะเอ่อ Coffee Garden เนาะ Name Coffee Garden Udonthani you only click to Google you know
Mm.
Google Map and you know อุ้ยอย่านะอย่า <laughs> อย่าอย่าอย่าปฏิบัติการเนี่ยรอบๆนะรอบๆราว
Okay.
ราวเนี่ยเอากินกิน
Oh, also something left for me.
อืม
Mm.
อืม อย่ากินเยอะนะ วันนี้เราจะ
Mm.
วันนี้กินกาแฟมากี่แก้ว How many coffee we drink? I drink one and here number two and uh, another shop อีก
Amazon three.
Amazon one and <laughs> บุญถาวร and Beyond not not coffee we drink ไอ้
This is the third, third coffee shop today.
เสาวร ส อือ and ถ้าใครมานี้แบบชอบส่วนตัวมานี้เลยก็คือ ใครชอบอยากนั่งส่วนตัวอาจจะไปนั่งข้างล่างเนาะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่วันนี้เงียบๆวันนี้เขาคงจะรอลอตเตอรี่กันเนาะ
No sweet, nothing.
แต่ถ้ามาอีกครั้งก็คงจะกินชีสเค้กเพราะว่าชอบกินชีสเค้กอยู่แล้ว I like eat cheesecake you know Also cheese expensive you know แต่ถ้าใครมากับ if come with family เนาะ family or have small boy small girl เนาะ and running very easy
Yeah. But they have to know how to swim because there's many water.
and can see and can see feel right? No, some people never see from uh, center or from countryside.
Yeah.
Countryside can see, but in the capital cannot see.
Hmm?
หืมอยากพาเพื่อนๆไปนั่งดูรอบๆ อันนั้นตรงเคาน์เตอร์กาแฟเขานะนี่เคาน์เตอร์กาแฟเขาอ่าอ่าฮะแอร์เย็นสบายๆนี่ก็คือที่อยู่ของนกน้อยกอยลัง โอ้โห สวยอะไรขนาดนี้ ธรรมชาติ ร่มเงาสำหรับสัตว์ป่าต่างๆ ครับเอ่ออยากจะถามว่าคุณรักษารวงข้าวได้ดีจริงๆ ไม่มีนกมาสักตัวเลย ขอบคุณมากที่คุณเป็นหุ่นไลกาที่ไม่มีปากมีเสียงจริงๆ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ คุณวัวกระทิง คุณคงมีความเลขเด้อลุงมันจะมาร้านกาแฟอีกเด้อ เข้าใจบ่รองามเนาะโอ้ อ่ะต่อสู้ต่อไปตัวเพราะเฮาจะชนะแล้ว สิบสอง ล้านรออยู่ทั้งหน้า มันมานมันมานมันมานว้าคุณวัวกระทิง คุณคงมีความรู้สึกว่าวันวันหนึ่ง คุณจะมีพละกำลังที่จะต่อสู้กับชีวิตของคุณทุกๆวันและความชัยชนะที่รออยู่ข้างหน้านั่นเอง ขอบคุณคุณวัวกระทิงที่น่ารัก
เฮ็ดมื้อนี้ให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว I post ก่อน เดี๋ยว I save video later.
ภูมิใจแทนพ่อแม่ข้อยเด้เนาะเออ มีลูกเป็นคนมีชื่อมีเสียงเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่ Today I จะ post with uh in the ไหนครับ ไหนครับ ตรงนี้ได้ไหม ตอนนี้เราต้องทำสวยก่อนนะคะ
จำไว้เด้อ
หนึ่งสองสาม
จำไว้เด้อคนเด้อเออเฮาบ่ควรเฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดเออเพราะว่าจังน้อยแล้วผัดมื้ออื่นผัดบ่มีอิหยังเฮ็ดแล้วก็นอนอยู่คนอื่นมาเห็นเขาก็ว่าเฮาขี้คร้านอีกเออจำไว้เด้อคนเด้อเออเฮาบ่ควรเฮ็ดมื้อนี้ให้มันดีที่สุดเออเพราะว่าจังน้อยแล้วผัดมื้ออื่นผัดบ่มี